สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันนะคะ คุณครูจะชวนเด็กๆทำดอกทิวลิปกันค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ 1. กาวค่ะ 2. สีเทียนค่ะ 3. ดินสอค่ะ 4. กระดาษสีค่ะ 5. กระดาษ A4 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ เราจะมาพับดอกทิวลิปกันนะคะ คุณครูจะใช้กระดาษสีแดงนะคะเด็กๆ แล้วเราก็ใช้ขนาด 15 เซนติเมตรนะคะ ทั้ง 4 ด้านนะคะ เท่ากันนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มพับกันเลยนะคะ พับทบอีกครึ่งนะคะ ลิปของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆทากาวด้านในนี้นะคะ ทั้งสองด้านนะคะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะ ดอกทิวลิปของคุณครูเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆทากาวด้านในนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะ ทากาวด้านหลังค่ะ มุมทั้งสองข้างหน่อยนะคะ ต่อไปให้เด็กนำกระดาษ A4 1 แผ่นนะคะ มาวางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำดอกทิวลิปที่เราทำเสร็จแล้ว วางลงไปบนกระดาษเลยค่ะเด็กๆ วางให้อยู่ตรงกลางนะคะ แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใช้ดินสอค่ะเด็กๆ เราจะมาวาดก้านของดอกทิวลิปกันนะคะ ต่อด้วยใบค่ะ ใบสองใบนะคะเด็กๆ และแล้วเราก็ใช้สีเทียน สีเขียวค่ะเด็กๆ ระบายก้านและใบ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดอกทิวลิปของคุณครูสวยไหมคะ เด็กๆสามารถทำดอกทิวลิปได้หลายๆสีนะคะ สีเหลืองก็ได้ค่ะเด็กๆ สีชมพูก็ได้นะคะ เมื่อเด็กๆทำดอกทิวลิปเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปคู่กับดอกไม้สวยๆ มาฝากคุณครูบ้างนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ